ทุกคนว่าไงครับ <laughs> เอา
เดี๋ยวเด็กไม่พูดเข้าแล้ว
พี่หนิงโอเคแล้วทุกคนโอเคไหมถ้าโอเคยกมือหน่อยครับเป็นสักขีพยานให้ พี่วัดคีแมนปูเกิดใหม่อีกหนึ่งตัวนะครับ
ผมยังไม่ยก
ทางนี้ด้วยกัน <laughs> คือ สมาชิกคีแมน คลอดใหม่อีกหนึ่งตัวแล้วกันนะปู ถ้าใครอยากเข้าคีแมนก็เชิญได้นะ <laughs> นี่ คือเราจะโหวตให้กับสมาชิกใหม่ทุกคนเป็นสักขีพยาน ส่วนที่ไม่มาก็คือ ยกนะครับ ไม่
จะเป็นรุ่นสองแล้วนะนี่รุ่นแรกอยู่นะ
เอาคนที่มา เรามากกว่าคนที่ไม่มาก็
ผมขี่มา
ต้องยอมรับกันนะครับ ให้ความร่วมมือกันทุกคนให้ความร่วมมือกัน เพราะว่าเราได้แจ้งไปแล้วหลายวันแล้วว่าให้วันนี้มีการ รับสมาชิกใหม่เราแจ้งไปแล้ว แนะนำพี่วัดมามีเปิดไอ้เขา เปิดร้านแว่น4 สาขา แล้วก็กำลังเร็วๆนี้เราจะมี ทำไอ้ร้านกางเต็นท์อยู่บนเขาค้อ กับรีสอร์ทนะแล้วก็ถ้าใครอยากไปก็ได้นะครับเพราะว่าเสร็จปีนี้แน่นอน ไม่ เราต้อง เปิดเผยก่อนเพราะเราอ่ะต้องรู้ก่อนใช่ไหมไม่รู้เราจะรับได้ไงใช่ไหม เราต้องรู้ที่มาที่ไปของพี่วัด คิดยังไงที่ว่าเอาพี่วัดขึ้นมาหน่อยครับคิดยังไงที่อยากอยู่คีแมน เพราะว่า <laughs> เชิญพี่วัด
ชอบครับชอบ มอเตอร์ไซค์ครับชอบมาแต่เด็กครับตอนนี้พอมีกำลังที่จะ ซื้อหรือว่าอะไรหลายๆอย่างก็ ชอบแค่นั้นเองครับคือพอเข้ากลุ่มพี่เอกก็ปูครับคีแมนแค่นั้นเองครับ รีสอร์ทเราก็จะเสร็จประมาณสิ้นปีนะครับคีแมนเราต้องไปทุกคนนะครับเขาค้อครับ เชิญทุกคนเลยครับ รีสอร์ทครับ คีแมนครับ ฟรีครับทุกคน ร้านแว่นเราก็มีสาขาที่ระยองครับระยองอิมพีเรียลหมู่บ้านทิพวรรณมีอยู่4สาขานะครับถ้าพวกฝูงไปได้ครับ
อย่างแรกก่อนเลยนะพี่
600 โลแว่น
ขับมอเตอร์ไซค์
รีสอร์ท
ได้ครับ
ไปด้วยกันสักงานหนึ่งก่อนไอ้นี่คือมอบไปแล้วนะแต่ว่าอยากให้ขับมอเตอร์ไซค์ไปด้วยกันเที่ยวหนึ่ง
ได้
เที่ยวหนึ่ง
ครับผม
เดี๋ยวเราจะจัดทริปขี่มอเตอร์ไซค์กันให้พี่วัดไปด้วยกันนะครับ เดี๋ยวมอบอาร์ตก่อนมอบอาร์ตก่อน
มาท่าน
เดี๋ยวเดี๋ยวโถ่
วัด
ร้องเพลงญี่ปุ่นไม่ได้ยังไม่จบเพลง
อะไรนะอะไร
ได้ได้
เราจะขี่จากเบตงไปเชียงใหม่นะ เอา เบตงไปเชียงใหม่ ว่าเราเริ่มสตาร์ทที่เบตง
ใส่เลยใส่เลยใส่เลย
ไอ้เสื้อตัวนี้มันคุ้นๆอยู่นะ
โอ้โห
หันหลังดิหันหลัง
เบรกเบรกไหลหน่อยนะไหลหน่อยนั่นแหละ
มีอะไรจะเท่เท่านี้
แล้วไฟไม่เปิดเลยประธานไฟไม่เปิดมาเลยเนี่ย
มืดเหรอ
มืดเลยมาดู
พี่เน่งประกบหน่อยพี่เน่งประกบ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแล้วเปิดตรงไหนเนี่ยไฟอ่ะ เปิดไฟด้วย ว่ามามืดจังวันนี้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไปจานมานี่จานไม่เป็นไร
เรียบร้อยนะครับ วันนี้ก็ทุกคนก็โอเค
ไปหน่อยไปหน่อยไปหน่อย
มีกางเต็นท์ เดี๋ยวเราเสร็จจากงานจัดงานเสร็จแล้วเราจะไปบุกเขาค้อกัน
ครับครับพี่
ขับมอเตอร์ไซค์เที่ยวกัน เหมือน meeting กันเราเชิญ ไปกัน พักผ่อนกันเขาค้อเดี๋ยวเสร็จงานจากงานคีแมนเรียบร้อยก่อนมันพอดีหนาวพอดี ขึ้นไปเที่ยวเขาค้อกัน
วนไปแม่สอดก่อนได้ไหมรออยู่ตรงนู้น
ยินดีด้วยยินดีด้วยครับพี่ยินดีด้วยครับผม
จบเลยจบ
จะต้องไปส่งข้ามฟากก่อนใช่ไหม ยินดีด้วยพี่วัดยินดีด้วยพี่ โอเคพี่
ไม่วันอังคารนี้ไปแม่สอดกันไหมขับมอเตอร์ไซค์ ไปส่งเราก่อน ส่งผมเนี่ย
เรามากมายเสียดายที่สุดเสียใจ ที่สุดกับอะไรที่มันผ่านไป And take in your head, in your head,
โอ้คนเดียวอย่างนั้น ในวันที่เธอตกต่ำบางสิ่งที่ไม่อยากทำ เอารถใครอ่ะ สปอร์เตอร์ อ๋อเอา เฮ้ยกุ้งขี่อะไรอ่ะ เฮ้ยกุ้งไม่เกี่ยวอ๋อ ยังมีคนห่วงใย ไม่อยากให้เหงาจับใจ ให้ฉันอยู่เป็นเพื่อนเธอ
อยู่ครบใช่ไหมโอ้ยเขาดีใจเลย
ชีวิตเธอเป็นเพียงแป๊บเดียว เธอทำคนเดียวทั้งใจ มันก็คงจะเป็นความรักที่ใฝ่ฝัน ยอมให้ใครอีกคนเข้ามา คนที่มองว่าฉันสำคั
มาเลี้ยงวันเกิดที่นี่ใช่ไหมเนี่ย
ญ คนที่
เอ๊ะมาวันเกิดที่นี่ใช่ไหมเนี่ย
เธอ ยังไม่เคยรัก
ชามยังล้างไม่หมดเลยนะ <laughs> ชามอ่ะ
ที่คนหนึ่งคนรัก
นะ
ว่าจะดีก็จะไปของอะไรมาบ้าง เห็นมันคอยอยู่นานดิน เธอ แต่ขออย่างเดียวอย่าถามว่าเคยรักใคร เพราะจากนี้ไป แต่ขออย่างเดียวอย่าถามว่าเคยรักใคร เธอ ว่ารักเธอ ไม่นานก็ต้องเลิกมึงเลิกตี รัก มึงเลิกตี เป็นวันแต่สลาย ไม่ยับยั้งชั่งใจ ความรักไปแล้วใจของฉันรักไม่มีทางที่ยอมที่ฉันจะไปเริ่มใหม่
ทุกครั้งมันกังวลเมื่อไหร คล้ายๆจะเริ่มแพ้ใจตน แต่ตอนนั้นมันก็เคยมี แต่เดี๋ยวนี้มันกลับจำฝืนทน ตั้งแต่นั้นเราก็สั่งสม ถูกทิ้งไว้นานๆและแม้เคยไม่มี หากวันนี้ได้รักเดิมอีกทีไว้ใจในที่สุด และจะพา ความรักมาจาก เมื่อทุกหายใจ ของเรานั้นเปลี่ยนผัน หากมีเรา จะมีน ร่วมทางไม่มีไว้วัน คือเพื่อนกัน เพื่อนได้ตลอดไป ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเพื่อนจะมี เราและนายเสมอ จากวันนี้ จะมีเรา และนาย
รักเธอแล้วใจก็มีเสียงเพลงให้ใจ ตัวอย่างก็มีให้ดูยังอยากจะเห็นก็ดูลองให้รู้สักตั้งเถอะ ถ้าหากไหนได้ทำก็วันนั้น จะสบายใจ โลกโลกดีกันได้ทัน แต่กับเธอ ฉันเดาผิด แต่เธอก็คิดว่าเธอจะทำฉัน คิดก็แค่สุดขีดสุดฤทธิ์สุดเดชว่าทำไม ต้องทำร้ายกันอย่างนี้เพราะรักสุดขีดสุดชีวิตสุดตัวไม่เคยดู
ที่จะได้สัมผัสที่ธรรมชาติมากที่สุด3คอนเซ็ปต์ของผมคือพยายาม
เป็นลุกเป็นลุกไงเป็นลุก